หยิบมันเคว้ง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 ทิ้งหยิบมันเคว้งทิ้ง
มันอยู่ไหน ป้อง ออกไปออกไป ออกไป
ทำไมพี่หยิบไม่ได้
ออกไป ออกไปหนู
พี่หยิบไม่ได้
หนูขว้างเองพี่
ไปเลยพี่ หนูเอาไว้
เลิศมากคุณน้า ป๊าป๊ามองเลย
โอ้โห จ้าเอตัวเอง
ตายทำไม พี่ตายทำไม ตายทำไมพี่ตกกระจกพี่ตกกระจก
อย่า อย่าทำพี่ อย่า
พี่ตกกระจก
อย่า
พี่ตกกระจกตายได้แล้ว
อย่า อย่าอย่าพี่เป็นสัตว์กับอย่า
อะไรอ่ะ อุ้ยพี่
ทำไม ต้องเป็นฉัน ทุกทีเลย <laughs> เลือกด้วยนะเลือกคนจะด้วยเลือกคนจะด้วย สามเลยเหรอคือเป็นแม่ลูกสามว่างั้นโอเค อืม เข้าใจละ
โห
หูชิบหาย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 นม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 
พี่พี่พี่
นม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 
พี่พี่
นม
พี่
ระวัง
โอเคโอเคอุ้ยนมพี่นม
หยิบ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 
พี่นมหนูหยิบไม่ไป
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยหยิบตัวหยิบตัวหยิบตัว